อยทำไครับคุณ明白รึเปล่าไม่โอ้ยที่บ้านผมเนี่ยที่รุ่นานี่อนเพื่อนท่องการไม่ได้เลยก็รอด้วยตัดเลยตัดเลย

mày có tìm tôi cho nó có chìm lê lòng mày hãy tôi lên tôi <laughs> ok ta phát mày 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 pa okay. <laughs>